วิภาคแห่งเวทนา ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมปริยายซึ่งมีปริยาย108แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอจงฟังธรรมปริยายข้อนั้น ภิกขุทั้งหลายธรรมปริยายซึ่งมีปริยาย108นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเวทนาแม้สองอย่างเราได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนาแม้สามอย่างเราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนาแม้ห้าอย่างเราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนาแม้หกอย่างเราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนาแม้18อย่างเราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย เวทนาแม้36อย่างเราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย และเวทนาแม้108อย่างเราก็ได้กล่าวแล้วโดยปริยาย ภิกขุทั้งหลายเวทนาสองอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนาสองอย่างนั้นคือเวทนาที่เป็นไปทางกายและเวทนาที่เป็นไปทางใจ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าเวทนาสองอย่าง ภิกขุทั้งหลายเวทนาสามอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนาสามอย่างนั้นคือสุขเวทนาทุกขเวทนาและอทุกขมสุขเวทนา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าเวทนาสามอย่าง ภิกขุทั้งหลายเวทนาห้าอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนาห้าอย่างนั้นคืออินทรีย์คือสุขอินทรีย์คือทุกข์อินทรีย์คือโสมนัส อินทรีย์คือโทมนัสและอินทรีย์คืออุเบกขา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าเวทนาห้าอย่าง ภิกขุทั้งหลายเวทนาหกอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนาหกอย่างนั้นคือ เวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางตา เวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางหู เวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางจมูก เวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางลิ้น เวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางกาย และเวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทางใจ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าเวทนาหกอย่าง ภิกขุทั้งหลายเวทนา18อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนา18อย่างนั้นคือความรู้สึกของจิตที่มั่วสุมอยู่ด้วยโสมนัส6อย่าง ความรู้สึกของจิตที่มั่วสุมอยู่ด้วยโทมนัส6อย่าง และความรู้สึกของจิตที่มั่วสุมอยู่ด้วยอุเบกขา6อย่าง ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าเวทนา18อย่าง ภิกขุทั้งหลายเวทนา36อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนา36อย่างนั้นคือ โสมนัสเวทนาที่เนื่องด้วยเย่าเรือน6อย่าง โสมนัสเวทนาที่เนื่องด้วยการหลีกออกจากเย่าเรือน6อย่าง โทมนัสเวทนาที่เนื่องด้วยเย่าเรือน6อย่าง โทมนัสเวทนาที่เนื่องด้วยการหลีกออกจากเย่าเรือน6อย่าง อุเบกขาเวทนาที่เนื่องด้วยเย่าเรือน6อย่าง และอุเบกขาเวทนาที่เนื่องด้วยการหลีกออกจากเย่าเรือน6อย่าง ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าเวทนา36อย่าง ภิกขุทั้งหลายเวทนา108อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า เวทนา108อย่างนั้นคือ เวทนา36ส่วนที่เป็นอดีต เวทนา36ส่วนที่เป็นอนาคต และเวทนา36ส่วนที่เป็นปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าเวทนา108อย่าง ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่าธรรมปริยายซึ่งมีปริยาย108แล